สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ KengHarit ครับผม
น้ำปิงนภัสกรครับ
ครับผม
วันนี้เรามาเดิน พรมเหลือง
ครับผม
FEED Y AWARDS เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ FEED เลย แล้วก็มีพี่ๆเยอะมากครับตื่นเต้น ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกครั้งที่ได้เดินพรมครับ
ใช่ครับน้ำปิงเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันกับพี่เก่งเพราะว่าเป็นการเดินพรมครั้งแรกๆของพวกเราเลยก็ยังเป็นน้องใหม่กันมากๆครับมาเดินพรมก็ยังแบบ
ครับ
ใจเต้นตุ้มๆๆๆทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการวายเนาะแบบว่าอบอุ่นหัวใจมากเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบว่าเราสองคนก็ จริงๆมีความอยากมาเนาะปีนี้ก็ดีใจมากๆรู้สึกว่าได้รับเกียรติจากทาง FEED Y ให้มาก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ได้รับเสียงเชียร์จากแฟนๆล้นหลามเลยทีเดียว
อาทิเช่นฝั่งนู้น
ครับ <laughs> ครับผมก็เพิ่งออกจากงานกันมาฮะเนี่ยแก๊งนี้ก็เพิ่งออกจากงานกันมาแล้วก็วิ่งมาที่นี่เลยฮะใช่
เออเออเออ
ช่วงนี้ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวสำหรับงาน
ครับก็ค่อนข้างแน่นครับผมค่อนข้างแน่นค่อนข้างรัดตัว หมายถึงตอนนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเริ่มแน่นละ
<laughs> รัดตัวของจริง
<laughs> ครับผมรัดตัวละครับผม
ก็จริงๆคนนี้คนนี้เขาจะแบบว่างานเยอะหน่อยเพราะว่ามีทั้งงานเดี่ยวแล้วก็งานคู่เลยครับ
ครับ
เราก็ส่งกำลังใจเพราะว่าแค่งานคู่ก็ค่อนข้างจะ schedule ค่อนข้างแน่นแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็บางวันเขาต้องวิ่งหลายงานซึ่งก็เป็นห่วงเขาเพราะว่า
ครับ
ต้องใช้ร่างกายเยอะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ดีแล้วเป็นช่วงเวลาที่ golden time ของเขาอะไรเงี้ยก็ เติบโตเต็มที่ครับ
ก็ต้องออกตัวก่อนว่าตอนนี้ก็ป่วยอยู่นะครับถ้าเก่งก็ฟิตฟิตอะไรแบบนี้ก็ขอโทษพี่ๆก่อน
ฟิตฟิตฟอร์ไฟเลยทีนี้
ครับผมฟิตโปรไฟล์อะไรแบบนี้ก็ขอโทษก่อน
เอาพักผ่อนอะไรยังไงบ้างแบ่งเวลายังไง
โอ้ ก็พยายามนอนให้เร็วที่สุดฮะถึงบ้านก็ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำก็
เออ ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ไถ feed นิดนึง
อ๋อเออ
ครับผมไถ feed นิดนึงแล้วก็
แล้วแวะเล่นเกมได้ไหมแวะเล่นเกมก่อน
แวะ ไม่ได้เล่นเลยช่วงนี้
เอาไม่ได้เลย
ไถ feed ก่อนไถ feed ก่อนเช็คก่อนอะไรแบบนี้ก็นอนพยายามนอนให้เร็วที่สุด
งานเข้ามาเยอะนะคะช่วงนี้
โอ้โหก็เยอะเยอะเหมือนกันครับค่อนข้างเยอะเลยแหละครับใช่
เหมือนว่าเดินสายเลยทั้งแบบออกรายการเอ่ยทั้งอีเวนต์เอ่ยก็คือเข้ามาตุมๆเลยช่วงนี้
ครับ ครับใช่
อืม
ใช
แล้วจะมีเวลาไปถ่ายซีรีส์ยังไง
่
โอ้ซีรี
โอ้โห
ช่วงนี้ตั้งแต่ปล่อยไปหลอก
ส์เหรอครับ
เออ
งานหลายคนก็แบบ
ครับ
เรียกว่าเวิร์กช็อปไปถึงไหนแล้วดีกว่า
มี
อ่า
เวิร์กช็อปเอาน้องน้องพูดดีกว่า
ไม่ก่อนอื่นเลยต้อง ครับก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากมากเลยครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเลยที่เอ็นดูพวกเราเด็กใหม่ทั้งสองคนนะครับ KengNamping หรือว่าพี่เก่งเองอะไรเงี้ยก็ได้โอกาสเยอะมาก แต่ว่าถ้าถามเรื่องของการแบ่งเวลาจริงๆมีการแบบว่าเตรียมเรื่องของ schedule เวลาใดๆที่
ครับ
เราจะทุ่มเทเพื่อเขมจิราต้องรอดอยู่แล้วครับเพราะว่า บางทีมีบางงานที่ติดต่อเข้ามาอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องพิจารณาความเหมาะสมเนาะทางค่ายทางพี่ออฟเองอะไรเงี้ยก็ดูว่ามันทับกับ timing ที่เราจะ ทำอะไรบางอย่างกับซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่าที่ตอนนี้ยังไม่ได้พูดอะไร
ครับ
แต่ว่าก็
อ่า
ถ้าเราสามารถประกาศตารางนั้นได้แล้วก็ ทุกคนก็น่าจะได้รู้กันเนาะว่าสิ่งที่เราเตรียมกันไว้คิว1ถึงคิวสุดท้ายมันจะแบบไปถึงช่วงไหนแล้วเราจะเตรียมตัวกันมากแค่ไหนเลยครับอย่างเวิร์กช็อปพี่เก่งก็เวิร์กช็อปเยอะใช่ไหมครับเราทั้งสองคนทั้งทุกคนนะเนาะ
ครับ ครับ จริงๆเวิร์กช็อปเยอะมากครับตั้งแต่เตรียมตัวมาตอนนี้น่าจะประมาณ10กว่านิดๆกว่าคลาสแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็พื้นฐานค่อนข้างโอเคแล้วแต่ก็ยังต้องเติมอยู่แต่ยังไม่ได้ลง character หรืออะไรแบบนี้ก็รออัปเดตแล้วกันว่าตอนนี้ซีรีส์ไปถึงไหนแล้ว
อืม
ใช่
ใช่แต่ว่าน่าจะมี งานสำคัญของ
ชอบ
ซีรีส์เราเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ
อ่า อ่า
จริงๆก็ยังพูดไม่ได้มากว่าเอ้ยจะแบบเดือนไหนวันไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าท่านประธานที่ อยู่ไกลๆตอนนี้เนี่ย
อ่า
ยังไม่ได้ให้เราพูดอะไรนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอทางค่ายออกมาประกาศดีกว่าว่าจะเป็นวันไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่นานเกินรอหรอกครับทุกคนน่าจะ
อ่ะ
ได้ยินข่าวดีกันแล้วครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามไปเรื่อยๆก่อนเนาะอย่าเพิ่งแบบเบื่อพวกเรานะเขมจิรายังรอทุกคนมาแบบเก็บไปเลี้ยงอยู่ครับ
เออ
มาถึง moment พิเศษบ้างล่าสุดกับการได้รับของขวัญจากน้อง
ครับผม
เป็นไงบ้างคะพี่เก่ง
ตกใจ ก็ยังพูดคำเดิมคือตกใจครับผม
เออ
คือ
<laughs> อันนี้คือได้ดูกันหรือยังครับ
ได้ดูเลยอ่ะ
คือลองไปหาดูนะครับหน้าพี่เก่งคือแบบ
ตกใจจริงเหรอตกใจจริง
ข่าว หน้าเจ็ดอะ
เออ
พาดหัวข่าวคือข่าวหน้าเจ็ดแต่มีหน้าเดียว
เออ
อ่า
ครับผม
เราไม่ลงหน้าหนึ่งหรอเราลงหน้าหนึ่งดีกว่าไหม
อ่า
หน้าหนึ่งเยอะแล้วไง
อ๋
อ่า
เป็นหน้าเจ็ดครับ
<laughs>
อ
ทำไมเหตุการณ์นั้นมันเซอร์ไพรส์เรายังไง
หน้าหนึ่งเยอะแล้ว
ก็คือเป็น วันเกิดเก่งครับที่ผ่านมาเดือนสิงหาคมแล้วก็น้อง
เออ
ให้ของขวัญย้อนหลังครับ ใช่แล้วก็ตัวเก่งอ่ะคิดว่าอาจจะเป็นของขวัญที่น้องวาดเองอะไรแบบนี้เพราะว่าน้องวาดรูปเก่งครับ
เออ
แล้วก็คิดว่าน้องอาจจะดาววิ่งแบบเป็นรูปหน้าเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่าเหมือนน้องจะให้หลายครั้งแล้วแต่น้องบอกว่ารอก่อนรอเวลาก่อนอะไรแบบเนี้ยให้เราก็คิดว่าน้องอาจจะใช้เวลาวาดนาน
เก็บไม่เสร็จอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ครับผมอาจจะใช้เวลาวาดนานหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่พอวันนั้นมาเซอร์ไพรส์ก็ตกใจเพราะว่า
เออ เออเออเออ
ตอนที่เขาเอาของขวัญเข้ามาให้อ่ะเขาหลอกเราก่อน
อ่า
แล้วสีหน้าเขาจริงจังมากเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
เออเออเออ
เหมือนเขาโกรธจริงๆแล้วเขาจะมาบอกลาอะไรสักอย่างเราก็ตกใจ
อ่ามันเหมือนเป็นของขวัญที่เราเหมือนเป็นชิ้นแรกที่น้องให้เลยอย่างนี้เลยตกใจเหมือนเป็นชิ้นแรกเลย
ตกใจเหมือนชิ้นแรกเลยแต่น้องให้มาหลายชิ้นแล้ว
ใน feel ตอนนั้นเรากลัวหรือเราแบบจะร้องไห้แล้วพี่เก่ง
อ่า
ตอนนั้นเรากลัวนะเราไม่ได้โกรธที่เห็นคิ้วชนกันนี่คือไม่ได้โกรธแต่กลั
อ่า
วว่าน้องจะพูดอะไรออกมาเพราะน้องไม่เคยเป็นแบบนี้เลยมูดอารมณ์ทุกอย่าง
พูดอะไรครับพูดอะไร
นะ
กลัวอะไรเออ
กลัว
กลัว
พูดอะไร
อะไร
กลัวอะไร
น้องหนีกลับบ้าน
กลัวอะไร
กลัวไม่
ครับผม
<laughs> คือไม่
เออ
ครับ
คือเข็มจีราไม่รอดแล้วเข็มจีราหนีกลับบ้าน
เข็มจีราไม่รอดแล้ว น้องจะหนีกลับบ้าน
ไม่เอาไม่หนีไม่หนีกลับอยู่แล้ว
กลัวน้องไม่อยู่ด้วยว่าอย่างนั้นเถอ
ครับผม
ก็นั่นแหละครับดีใจเพราะว่าเป็นของขวัญวันเกิดของเขาที่วนมาอีกปีหนึ่งเนาะที่เราทำงานกันมาแบบ8 เดือนกว่าๆ8
ครับ
เดือนเนาะซึ่งก็ เป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่มันก็ไม่ได้มีมูลค่าแบบสูงมากแต่ว่าเราตั้งใจเลือกให้มันแบบ match กับของที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เรารู้สึกว่าของขวัญชิ้นเนี้ยเราหาเงินเราทำงานมาด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้บางอย่างที่มันมีมูลค่ากับเขาแบบใช้ออกงานได้ด้วยใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยอะไรเงี้ย
เรียก
ก็
มีคุณค่าทางใจ
ได้ค่ะ
มีมูลค่าทางใจใช่
ด้วย
ได้ข่าวว่าคือใช้เวลาตามหาของขวัญชิ้นนี้นานมากเลย
นานมากเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ ถ้าพูดตามตรงคือผมไม่มีเวลาไปช้อปปิ้งอะไรกับใครเขาเลยคือขอบคุณลูกค้าทุกคนที่จ้างงานเราแต่ว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้เงินช่วงนี้ก็
โอ้ อิจฉาพี่ไม่มีเวลาช้อปปิ้งแต่พี่ไม่มีเงินไม่มีเงินใช้เลย
อย่าอิจฉาเลยครับคือมันเงินมันอยู่ที่เดิมคือหนูไม่มีเวลาไปไหนเลยแต่ว่าดีใจมากๆที่มีงานทำนะครับมีงานเข้ามาได้อีกนะครับ
มาได้อีกจ้างมาได้อีกครับ
มาได้อีก
เรียกได้ว่าคือแบบหาหลายที่ไหมกว่าจะได้
ส่วน
หาหลายที่หาหลายที่ครับเพราะว่ามันเหมือนเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วอ่ะมัน
สิ่ง
แต่ว่ามันเป็นชิ้น rare มากๆมันเหมือนแบบพรหมลิขิตให้เราได้เส้นนี้มา
เออเห็นว่ามันทรงคุณค่าขนาดไหน
ก็ผมเอาไปใส่แล้วครับเดี๋ยวรอดูว่าจะใส่ใน
อ่า
เนื่องในวันอะไรแล้วพิเศษยังไงแต่วันนี้ได้ใส่ไปแล้ว
อ่า
เออ
แล้วก็เดี๋ยวรอปล่อยแล้วกันครับ
อ่า
เป็นโอกาส
เป็นโอกาสดียิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ของ KengNamping
ครับผมเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
ให้แบบพิเศษต้องใส่แบบพิเศษ
ครับผม
อ่ะทิ้งท้ายฝากติดตามซีรีส์ของเราหน่อยดีกว่า
ครับผม
เก่งอะไรครับ
ได้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับเขมจิราต้องรอดนะครับก็ตัวเก่งรับบทเป็นพ่อครูคารันนะครับ ก็
น้ำปิงรับบทเป็นเขมจิราครับ
ครับผม
ครับก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับว่าจะมีอัปเดตเมื่อไหร่จะมีกำหนดการที่จะมี พิธีการใดๆหรือว่ามีการเริ่มต้นมีการประกาศ schedule ใดๆที่จะให้พี่ๆมา support กันก็ติดตามได้ทาง Official Account ของทางเขมจิราต้องรอดซีรีส์นะครับ
ครับ
ทั้งทาง X แล้วก็ Instagram นะครับ Mandee Work นะครับได้ทุกช่องทางเลยของดูมันดีนะครับก็ยังไงอย่าเพิ่งเบื่อกันนะแล้วก็ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆเลยนะครับขอฝากเอ็นดูน้องเขมกับพ่อครูด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
โอเคจ้า
อีกอย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวก่อนนะก่อนพี่ชายผมลืมเลยนะครับ
ครับ
ฝากวิมานหนามนี่ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยได้เลย
ได้ครับก็ขอฝากวิมานหนามด้วยนะครับก็ตอนนี้มุ่งเข้าสู่150 ล้านแล้วนะครับอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับใครที่ยังไม่ดูพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับฝากด้วยนะครับผมรับรองว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนแค่ได้เห็นพี่เจฟพี่อิงฟ้าก็คือคุ้มแล้วยังมีแม่สีดามีพี่เต้ยอีกรับรองว่า เฉือนคมสนุกแน่นอนแล้วก็
ตอนนี้ใกล้ยัง
ครับ
ใกล้150 ล้านแล้วยังครับ
ตอนนี้น่าจะ150 ล้านแล้วนะ
อ๋อ
ครับผม
200 ล้านแล้วล่าสุด
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับแล้วก็ไปรอดูจริงนะว่าจะมีบทบาทอะไรกับเส้นเรื่องนี้นะครับผมฝากด้วยครับ
อุ้ย support กันครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ